สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม Voice of America นะครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกับคุณผู้ติดตามเราทั้ง Facebook แล้วก็ช่องทางต่างๆเช่นเคยนะครับวันนี้เสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะ 2564 ตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิท
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันวสุมน อุจจรินทร์ค่ะ
ร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับมีคุยข่าวหลายเรื่องด้วยกันนะฮะอัปเดตเรื่องสตรีพม่าที่ถูกยิงเมื่อ 10 วันก่อนปรากฏว่าเธอเสียชีวิตลงแล้วนะครับเป็นผู้ประท้วงแล้วก็มีอัปเดตเรื่องการเจรจานิวเคลียร์ ระหว่างสหรัฐแล้วก็อิหร่าน ข่าวที่เกี่ยวข้องกับฤดูหนาวที่รุนแรงในทางใต้ของสหรัฐแล้วก็ผลกระทบต่อชุมชนชาวไทยนะแล้วก็มี เรื่องทันสมัย2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่อง การใช้งานศิลปะเนี่ยผูกกับเงินดิจิทัลเพื่อยืนยันความเป็นของแท้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนดังมหาเศรษฐีอดีตนักการเมืองใหญ่นะร่วมตั้งบริษัทเช็คเปล่าหรือว่า Blank Check Company เป็นอย่างไรเรามีรายงานแล้วก็ข่าวอาชญากรรมจากการไอที่เดนมาร์กมันคืออะไรถึงขั้นติดคุกหรือไม่นะฮะรอติดตามวันนี้ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับเป็นเรื่องของผู้ประท้วงหญิงที่เมียนมานะครับที่ถูกตำรวจยิงที่ศีรษะไปเมื่อ10วันที่แล้วระหว่างการประท้วง ต่อต้านการทำรัฐประหารของกองทัพปรากฏว่าสำนักข่าว Associated Press บอกว่าสตรีรายนี้วัย 19 ปีได้เสียชีวิตลงนะครับเธอมีชื่อว่าเมียเทียเทียไข่นะครับ แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อวันศุกร์โดยเป็น หลังจากบาดเจ็บจากการถูกยิงที่ศีรษะระหว่างการเดินขบวนประท้วงเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ภาพวิดีโอที่เห็นก่อนหน้านี้ก็คือว่าเธอไปร่วมงานประท้วงแล้วก็ถูกยิงขณะที่ พยายามต้านน้ำแรงดันสูงที่ฝ่ายรักษาความสงบยิงมาใส่ผู้ชุมนุมนะแล้วก็มี ถูกยิงจากนั้นทะลุหมวกกันน็อกนะฮะแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาในวันศุกร์นะฮะ ครอบครัวของเธอได้บอกกับประชาชนชาวเมียนมาที่เดินขบวนประท้วงตอนนี้บอกว่าอย่ายอมแพ้นะแล้วก็ให้ยืนหยัดเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยนะฮะ โดยกองทัพของเมียนมาก็ได้กล่าวผ่านโฆษกไม่ได้ปฏิเสธการเสียชีวิตของสตรีผู้นี้ว่าเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง บอกแต่เพียงว่าสตรีผู้นี้นั้นอยู่ในฝูงชนที่ระดมปาหินเข้าใส่ตำรวจและคดีนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการเดินขบวนประท้วงนั้นก็คงยังดำเนินต่อไปในวันศุกร์นะโดยที่ย่างกุ้งแล้วก็เมืองใหญ่อีกหลายแห่ง มีการชุมนุมโดยทั่วไปมีเป็นไปอย่างสันตินะแต่ว่าก็มีเหตุที่ตำรวจใช้กระสุนยางยิงสกัดผู้ประท้วงที่เมืองทวายนะมีหลายคนได้รับบาดเจ็บเมื่อค่ำวันพฤหัสบดีส่วนท่าทีของนานาชาตินั้นสหรัฐอังกฤษแคนาดานะฮะประกาศมาตรการลงโทษต่อผู้นำกองทัพเมียนมาขณะที่หลายประเทศก็เรียกร้องให้มีการคืนอำนาจ สู่รัฐบาลของนางองซานซูจีนะครับ อีกข่าวหนึ่งสั้นๆไปกันที่เรื่องของอิหร่านนะครับอิหร่านออกมาเผยท่าทีนะครับเสนอตนเองว่าอาจจะยกเลิกมาตรการที่คิดว่าละเมิดข้อตกลงนิวเคลียร์นะถ้าสหรัฐนั้นยอมผ่อนคลายการลงโทษทางเศรษฐกิจต่ออิหร่านนะท่าทีที่ผ่อนคลายลงนี้เกิดขึ้นนะหลังจากที่ฝ่ายของประธานาธิบดีโจไบเดนได้บอกเมื่อวันพฤหัสนะครับบอกว่าสหรัฐก็มีแผนที่จะเจรจากับอิหร่านเพื่อกลับมาสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์ที่ทำไว้เมื่อปี 2015 แต่ต่อมาสหรัฐนั้นถอนออกจากข้อตกลงดังกล่าวภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก่อนหน้านี้ตัวอิหร่านเองก็บอกว่าสหรัฐนั้นต้องยกเลิกมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจเสียก่อนที่อิหร่านนั้นจะกลับมาทำตามข้อตกลงนิวเคลียร์นะนั่นก็เป็นอัปเดตนะฮะเรื่องราวที่เหมือนจะเห็นทางเปิดสำหรับการเจรจาขั้นต่อไปเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่านนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะไปคุยกับคุณนพรัตน์นะถึงเรื่องโควิด -19 ว่าผลกระทบในภาพรวมนะต่อ อายุขัยของประชาชนอเมริกันนั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับก็นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะไม่ทราบ แต่เป็นรายงานซึ่งออกมาโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐนะครับ บอกว่าในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมา ประเมินกันว่าช่วงอายุของคนในสหรัฐหรือประชาชนชาวอเมริกัน เรียกว่า life expectancy แปลตรงตัวคือความคาดหมายการคงชีพ ลดลง 1 ปีครับ ในปีที่ผ่านมาข้อมูลที่รวบรวมได้ประเมินว่าชาวอเมริกันโดยรวม จะมีอายุประมาณ 77.8 ปีนะครับ ในส่วนของผู้ที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิกคือหมายถึงว่ามาจากประเทศผู้ภาษาสเปน ช่วง คาดหมายอายุลดลงไปเกือบ 2 ปีนะที่คนแอฟริกันอเมริกันลดลงไปเกือบ 3 ปีนะครับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยพรินสตันเป็นนักประชากรศาสตร์ ให้ความเห็นว่าการลดลงขนาดนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เมื่อปี 2015 16 17 เนี่ยตัวเลข life expectancy มีการลดลงไปบ้างแล้ว แต่เป็นลดในอัตราแบบ1ต่อ 10 ต่อปี1 ใน 10 ต่อปีเท่านั้นนะฮะ ในส่วนของผลกระทบนอกจากตัวเลขที่เห็นชัดๆแล้วคือช่องว่างของความคาดหมายการคงชีพระหว่างกลุ่มคนอเมริกันผิวขาวและกลุ่มผิวสี เขาบอกตอนนี้คือถ่างออกไปอีกจากเมื่อปี 2019 ช่วงกว้างระหว่าง 2 กลุ่มนี้คือประมาณ 4 ปี ตอนนี้ประมาณ 6 ปี โดยเฉพาะข้อมูลจากครึ่งแรกของปีแล้วเท่านั้นนะฮะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขทั้งหมดนี้อาจจะเป็นอะไรที่ต่ำกว่าความคาดหมาย เพราะเป็นการเก็บข้อมูลของครึ่งปีแรก 2020 ทั้งที่ในช่วงหลังของปี 2020 มีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเลขอาจจะเหวี่ยงมากกว่านี้อันนี้เป็นประเด็นที่ทางอเมริกาต้องจับตาดูต่อไปนะครับ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์อาจจะไม่ดีขึ้นในช่วงหลังการระบาดก็ได้ เพราะว่าผลกระทบทางด้านสุขภาพของผู้ที่ป่วยจากโควิด -19 จากเรื่องของคนที่มีอาการป่วยแล้วมันแย่ลงเพราะโควิด -19 หรือโรคใหม่ที่มาจากการติดโควิด -19 มันจะอยู่กับผู้ป่วยไปอีกนาน เพราะฉะนั้น life expectancy ในสหรัฐก็อาจจะไม่สูงขึ้นในอนาคตอย่างน้อยอันใกล้นี้ครับ
ครับและนั่นยังไม่พูดถึงภาวะโควิด -19 ที่ทำให้ผู้ป่วย เช่นผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นจะต้องเลื่อนการรับการรักษาที่โรงพยาบาลอะไรต่างๆอีกนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันต่อไปที่จะเห็นผลอย่างเต็มๆนะฮะว่าตกลงแล้วจะมีผลต่ออายุขัยของชาวอเมริกันอย่างไรนะครับ มาที่วงการศิลปะกันบ้างนะครับ ได้ข่าวว่ามีปรากฏการณ์ใหม่นะฮะที่ บริษัทรับประมูลนะฮะ รับเงินที่เป็นเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีในการซื้อผลงานศิลปะแถมยังมีผลงานศิลปะที่นำออกประมูลและเป็น ใช้บิตคอยน์หรือว่าใช้คริปโตเคอเรนซีอันใหม่เนี่ยเป็นเครื่องผูกโยงความที่เป็นของแท้ของผลงานด้วยใช่ไหมครับคุณวัสมน
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะทางสำนักข่าว CNBC ค่ะก็รายงานว่า Christie นะคะบริษัทรับจัดประมูลที่เป็นบริษัทใหญ่เลยค่ะก็จะเป็นบริษัทประมูลเจ้าแรกนะคะที่รับประมูลผลงานศิลปะที่ใช้เงินดิจิตอลค่ะเป็นเครื่องยืนยันความเป็นเอกลักษณ์ค่ะซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นผลงานของศิลปินดิจิตอลชื่อดังค่ะไมค์วิคเคิลแมนเป็นผลงานที่ชื่อว่า Every Day the First 5,000 Days หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือแปลว่าทุกวัน 5,000 วันแรกค่ะโดยงานการประมูลผลงานชิ้นนี้ค่ะจะเริ่มในวันที่ 25 กุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นสุดในวันที่ 11 มีนาคมนี้ค่ะสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับการประมูลครั้งนี้นะคะก็มีอยู่2อย่างค่ะอย่างแรกเลยก็คือว่างานศิลปะชิ้นนี้นะคะผูกโยงความเป็นของแท้หรือว่า
อือฮึ
authenticity เนี่ยกับสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีความเฉพาะเจาะจงในแต่ละหน่วยแล้วก็การซื้อขายผ่านบริษัท Christie ยังสามารถทำได้โดยใช้เงินดิจิตอลค่ะ สำหรับเงินดิจิตอลประเภทพิเศษนี้นะคะมีชื่อว่า NFT ค่ะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Non-Fungible Token ค่ะถ้าแปลง่ายๆนะคะเจ้าตัว NFT เนี่ยก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลที่แต่ละหน่วยมีความแตกต่างกันค่ะด้วยเหตุนี้ศิลปินนะคะจึงอาศัยเป็นเครื่องอ้างอิงผลงานฝีมือของตนนะคะเพื่อไม่ให้มีผู้ใดเนี่ยสามารถ ผู้สร้างขึ้นมาเลียนแบบได้ค่ะนอกจากนี้นะคะการซื้อขาย NFT จะต้องทำบนบล็อกเชนค่ะเจ้าตัวบล็อกเชนนี้นะคะเราอาจจะได้ยินบ่อยๆค่ะก็คือเครือข่ายเก็บข้อมูลที่ให้ผู้ใช้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็รับข้อมูลได้ค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะผู้ที่ซื้อสินค้าศิลปะ
อือฮึ
NFT เนี่ยจะต้องตามสืบหาต้นตอแล้วก็เจ้าของของผลงานศิลปะชิ้นนี้ได้ค่ะจากบล็อกเชนค่ะ สำหรับตัวของผลงานนี้นะคะ ที่บอกไปตอนต้นค่ะว่าชื่อว่าทุกวันเป็นเวลา 5,000 วันค่ะ ภาพนี้นะคะก็เกิดขึ้นมาจากการรวมภาพดิจิตอลแบบล้ำยุคเข้ามาด้วยกันเป็นจำนวน 5,000 ภาพค่ะ ที่ศิลปินวัย 39 ปีผู้นี้เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเป็นวันละ1ภาพค่ะ เป็นเวลา 5,000 วันติดต่อกัน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปีคศ 2007 จนถึงวันที่ 7 มกราคมปีนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะวิงเคิลแมนอย่างที่เรียนไปตอนต้นค่ะ ว่าเป็นศิลปินดิจิตอลที่มีชื่อเสียงค่ะ เขามีผู้ติดตามบน Instagram ถึงเกือบล้านบัญชี แล้วก็เป็นผู้ผลิตงานวิดีโอ แล้วก็งานกราฟิกให้ศิลปินชื่อดังต่างๆค่ะ
อือฮึ
ถ้าพูดก็ทุกคนก็รู้จักกันค่ะ อย่างเช่น Ariana Grande Justin Bieber หรือว่า Katy Perry นะคะ
อือฮึ
นอกจากนี้ค่ะ Winkleman ก็เคยร่วมงานกับแบรนด์ดังอย่างเช่น Louis Vuitton Nike แล้วก็ Apple มาแล้วเช่นกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณวัสมนครับ ไปกันต่อนะฮะที่เรื่องราวจากเดนมาร์ก คุณนพรัตน์เดี๋ยวนี้คนจามคนไอนี่คนก็สะดุ้งนะฮะ
ครับ อืม
ถึงขั้นจับตัวเข้าตารางนี่ยังไม่เคยเห็น
ครับ
ไหนลองอัปเดตข่าวนี้ให้ฟังว่าที่ผมว่านั้นอาชญากรรมจากการไอนี่เป็นยังไงครับ
ครับมันเป็นคดีซึ่งเดินหน้ามาก็ประมาณปีหนึ่งที่เดนมาร์กแล้วเป็นการสั่งพิพากษาโดยผู้พิพากษาสูงของเดนมาร์กนะครับสั่งจำคุกชายผู้หนึ่งซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อ4 เดือนครับจากข้อหาที่ไปไอรถเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายระหว่างที่มีการตะโกนคำว่าโคโรนาคงเป็นส่วนหนึ่งคำว่าโคโรนาไวรัสช่วงที่ตัวเองเหมือนกับจอดรถอยู่ติดสัญญาณไฟจราจรอะไรอยู่ที่ในเดนมาร์กเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เดนมาร์กเริ่มมีการล็อกดาวน์เพราะโควิด -19 แล้วก็ตำรวจต้องจับกุมชายผู้นี้แล้วก็แจ้งข้อหาว่าพฤติกรรมข่มขู่ โดยที่มีการนำไปตรวจด้วยว่าติดโควิด -19 หรือเปล่าซึ่งปรากฏว่าปลอดเชื้อแต่ก็ยังถูกดำเนินคดีไปนะฮะเขาบอกจริงๆแล้วคดีนี้ศาลชั้นต้นในเดนมาร์กเนี่ยพิพากษาว่าไม่มีความผิดไปแล้วแต่เรื่องมันไปถึงศาลชั้นถัดไปซึ่งศาลสูงของ เดนมาร์กก็เลยตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็ผู้ต้องหาก็มีการขออุทธรณ์ทนายอัยการก็ขอสู้คดีบอกว่ายังไงก็ต้องจำคุก
ครับ
3-5 เดือนสุดท้ายก็โดนจนได้4 เดือนแต่ว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีเดียวหรอกครับที่เราทราบเพราะว่าจริงๆแล้วในเดนมาร์กเขาบอกว่ามีกรณีคนไปไอไปรถใส่ตำรวจมากมายเพราะว่า
อืม
ประชาชนรู้สึกว่าไม่มั่นใจในมาตรการของรัฐบาลในการควบคุมการระบาดนอกจากที่เดนมาร์กแล้วจริงที่อังกฤษที่เวลส์ก็มีกรณีคล้ายๆกันเหมือนกันสหรัฐเขาบอกมีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ถ้าเกิดเราไม่ลงลึกเรานึกว่าทำไมการไอการจามต้องขนาดติดคุกด้วยจะลืมไปว่าเรื่องของโควิดเป็นเรื่องที่ยังน่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็หลายคนที่ทำอย่างนี้เขาบอกในตำรวจบันทึกไว้ว่าชอบบอกว่าตัวเองติดโควิดด้วยแล้วหลังจากไอใส่คนอื่นแล้วอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์มานำมาฝากกันนะครับ
ครับครับก่อนที่จะออกช่วงคุยข่าวไปที่เรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนชาวไทยนะครับอยากจะพูดถึงนักการเมืองผู้หนึ่งนะที่คนที่ติดตามการเมืองอเมริกันในยุค 90 นะหรือจะว่าไปเล่นการเมืองมาตั้งแต่ยุค 70 ก็ว่าได้คงจะคุ้นชื่อบ๊อบโดนะเขาเคยเป็นผู้ที่พรรครีพับลิกันส่งลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะ ในอดีตปรากฏว่าบ๊อบโดนั้นได้ประกาศนะบอกว่าเขาได้ป่วย เป็นมะเร็งปอดระยะที่4นะแล้วก็จะเริ่มเข้าการรักษาในวันจันทร์นี้นะบ๊อบโดนั้นอายุ 97 ปีนะครับ ชื่อเสียงของบ๊อบโดนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่หลังจากกลับจากการทำสงครามโลกครั้งที่2นะแล้วก็เล่นการเมืองท้องถิ่น เป็นสสสวจากรัฐแคนซัสนะฮะแล้วก็ชิงเป็นประธานาธิบดีกับบิลคลินตันนะฮะในปี 1996 แต่ว่าแพ้ต่อบิลคลินตัน ในเวลาต่อมาก็ยังเป็นบุคคลที่รณรงค์หลายเรื่องนะฮะเช่นเรื่องการสร้างอนุสรณ์สถานรำลึกสงครามโลกครั้งที่2ที่กรุงวอชิงตัน และภาพข่าวที่ติดตาคนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เมื่อครั้งที่อดีตประธานาธิบดีจอร์จ H.W. บุชเสียชีวิตแล้วบ๊อบโดก็เข้าร่วมพิธีศพนะฮะตอนนั้นเขาอยู่ในวัย 95 ก็พยายามที่จะ ลุกขึ้นยืนนะแสดงความเคารพต่อ โลงศพของอดีตผู้นำสหรัฐก็เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่าเป็นภาพทรงพลังนะครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA นะครับเข้าสู่ช่วงคุยสาระที่เกี่ยวข้องกับ ทั้งเรื่องอากาศแล้วก็ชุมชนชาวไทยนะฮะทางภาคใต้ของสหรัฐตอนนี้รัฐเท็กซัสนี่โดนพายุฤดูหนาวกระหน่ำหนักเลยนะครับ ดีขึ้นไหมครับคุณวัสมนช่วงวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับแถวเท็กซัส
ค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็บอกได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนในเท็กซัสค่ะหลายล้านครัวเรือนเนี่ยก็กลับมาใช้ไฟฟ้าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ในช่วงต้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือมีพายุหิมะเนี่ยเข้าโจมตีรัฐครั้งใหญ่ทำให้เกิดปัญหาค่ะทั้งการระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟฟ้าค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพอเรื่องไฟฟ้ากลับมาแล้วเนี่ยอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวเท็กซัสกำลังเผชิญตอนนี้ค่ะก็คือการขาดแคลนน้ำดื่มที่ปลอดภัยค่ะเรื่องนี้นะคะทางสำนักข่าว The Associated Press ค่ะรายงานว่าหน่วยผลิตน้ำประปาราว 1,000 จุดในรัฐเท็กซัสนะคะได้รับผลกระทบจากอากาศเย็นจัดค่ะซึ่งทางองค์กรสิ่งแวดล้อมของรัฐเท็กซัสนะคะระบุว่าประชากรกว่า 14 ล้านคนค่ะได้รับผลกระทบจากระบบน้ำขัดข้องในครั้งนี้ค่ะในขณะเดียวกันค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะก็ระบุเมื่อวันศุกร์ค่ะว่าจะลงนามขอความช่วยเหลือด้านภัยพิบัติที่ส่งจากผู้ว่าการรัฐเท็กซัสแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเดินทางเยือนรัฐเท็กซัสด้วยนะคะถ้าเกิดว่ากำหนดการเดินทางของตัวประธานาธิบดีไม่ได้เป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ตอนนี้ก็เรียกว่ากำลังรับมือกับภัยวิกฤตอยู่ค่ะทั้งนี้นะคะทางการรัฐเท็กซัสค่ะแนะนำให้ประชากรเกือบ1ใน4ของรัฐค่ะให้ต้มน้ำประปาก่อนดื่มค่ะโดยที่ทางเมืองนครฮิวสตันนะคะซิลเวสเตอร์เทอร์เนอร์ค่ะนายกเทศมนตรีของนครฮิวสตันบอกว่าประชาชนในเมืองนะคะจะต้องต้มน้ำเพื่อใช้ดื่มค่ะจนถึงวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นี้เป็นอย่างต่ำค่ะ ระบบส่งน้ำประปาที่เสียหายจากความหนาวเย็นนะคะยังทำให้แรงดันน้ำประปาทั่วรัฐเนี่ยไม่สม่ำเสมอกันพอแรงดันน้ำเนี่ยมีปัญหาค่ะประชาชนหลายคนก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเปิดน้ำก๊อกเนี่ยทิ้งไว้ตลอดเวลาแน่นอนว่าเปลืองน้ำแน่นอนแต่ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะโอกาสที่ท่อน้ำเนี่ยจะระเบิดจากความดันจากน้ำแข็งจากการที่ท่อแข็งเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเกรก อับบอตค่ะก็ขอค่ะว่าขอให้ประชาชนเนี่ยปิดน้ำค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานค่ะเรื่องนี้นะคะทาง
อืม
VOA Thai ค่ะก็คือทางดิฉันเองก็ได้พูดคุยกับคนไทยที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ความหนาวเย็นในเท็กซัสครั้งนี้นะคะก็คนหนึ่งที่ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยด้วยค่ะชื่อคุณแวววันแสงสว่างค่ะเป็นผู้ประกอบการ อายุ 31 ปีค่ะอยู่ที่เมืองเทมเพิลรัฐเท็กซัสนะคะเธอเป็นหนึ่งในหลายๆคนค่ะที่เผชิญกับอากาศเผชิญกับไฟฟ้าค่ะที่เรียกว่าติดๆดับๆมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งในช่วงที่ไฟดับอย่างเรียกว่าไฟดับตลอด 48 ชั่วโมงในช่วงวันจันทร์ถึงวันอังคารเนี่ยคุณแวววันค่ะต้องหากระดาษลังมาทำเชื้อเพลิงแทนฟืนเพราะว่าฟืนที่บ้านก็หมดแล้วแล้วก็พยายามที่จะหาร้านอาหารเธอกับแฟนหนุ่มของเธอชาวอเมริกันค่ะก็ขับรถ
อือฮึ
พยายามหาร้านอาหารเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงซึ่งปรากฏว่าก็ไม่มีร้านอาหารไหนเปิดเลยค่ะก็เลยต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปก็ยังดีที่ว่าพอซื้อ แซนด์วิชเก็บมาที่บ้านได้บ้างพอไม่มีไฟฟ้านะคะก็ไม่มีตู้เย็นพอตู้เย็นมีแต่ว่าตู้เย็นไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าก็เลยต้องเก็บ อาหารด้วยวิธีใหม่ก็คือนำอาหารจากตู้เย็นเนี่ยมาแช่ในที่หิมะแทนเพราะว่าตอนนี้ที่หิมะที่
อือฮึ
เท็กซัสเนี่ยก็คือหนามากก็ต้องหาวิธีที่จะเอาตัวรอดกันค่ะในสถานการณ์ที่ไฟดับแบบนี้แล้วก็ทั้งสองคนค่ะก็พยายามที่จะหาโรงแรมที่พักนอนไปหาโรงแรมมา4ที่เต็มหมดทุกที่ค่ะเพราะว่าโรงแรมเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่ยังมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านก็คือเรียกได้ว่าหนาวเย็นมากทั้งสองคนค่ะก็เลยแก้วิธีด้วยการนอนในรถแล้วก็ใช้วิธีเปิดฮีเตอร์ในรถแทนเพราะว่าในรถเนี่ยยังมีความอุ่นอยู่บ้างแต่ว่าพอตอนกลางคืนที่มืดแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ต้องกลับไปเข้าไปที่บ้านค่ะแล้วก็พยายามหาเชื้อเพลิงมาเพื่อก่อเตาผิงซึ่งตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าก็คือฟืนหมดก็ต้องพยายามอื่นมาแทนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่บ้านของคุณแวววันนะคะล่าสุดที่ได้พูดคุยกันค่ะตอนนี้ก็เรียกว่ากลับมาดีขึ้นแล้วเพราะว่าไฟฟ้าได้เรียกว่ากลับมาถึงจะยังกลับมาไม่แรงพอก็ตามโดยสิ่งที่คุณแวววันบอกว่าต้องการมากที่สุดในสภาพอากาศหนาวเย็นแบบนี้ค่ะก็คือไฟฟ้านั่นเองแล้วก็อีกคนนึงค่ะที่มีโอกาสได้พูดคุยด้วยก็คือคุณพงศิริค่ะเป็นนักศึกษาวัย
ครับ อ๋อ
31 ปีที่อาศัยอยู่ที่เมืองดัลลัสในรัฐเท็กซัสค่ะการที่ไฟดับเนี่ยแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าสอนทางไกลด้วยจากการระบาดของไวรัสกันหมดแล้วแต่ว่าการสอนทางไกลค่ะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเรียกว่าก็ต้องหยุดไปก่อนก็คือถ้าเกิดว่ามี
อือฮึ
assignment มีการบ้านที่ส่งอาทิตย์นี้ก็คือต้องข้ามไปที่อาทิตย์หน้าเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าสถานการณ์ว่าบ้านของนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยจะกลับมาใช้ไฟฟ้าได้เมื่อไหร่ทางมหาวิทยาลัยจะกลับมาใช้ไฟฟ้าได้เมื่อไหร่ซึ่งถ้าไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ค่ะก็คือไม่สามารถที่จะเรียนทางไกลได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคิดว่านอกจากเรื่องไฟฟ้าแล้วกำลังใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ส่งกำลังใจไปช่วยผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบากนี้ครับ คุณวรังคณาอยากจะให้คุย เรื่องที่ถือว่าจะเป็นเทรนด์สำหรับเศรษฐีคนดังหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าคุณรู้เรื่อง Wall Street คุณรู้เรื่องลงทุนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีแฟชั่นใหม่คือไปเปิดบริษัทที่เรียกว่า Blank Check Company อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคนเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราแต่ว่าเขาบอกว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยอาจจะไปกว้านซื้อธุรกิจเล็กๆได้โดยเฉพาะในเอเชียนะฮะเรื่องราวเป็นอย่างไรเชิญครับคุณร่างคณา
ค่ะ ค่ะถือว่าปีนี้ก็เป็นปีที่มีปรากฏการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในแวดวงตลาดการเงินตลาดหลักทรัพย์ให้เราแปลกใจได้ตลอดนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือบริษัทเช็คเปล่าหรือ Blank Check Company ที่พูดกันถึงเนี่ยนะคะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าบริษัทนี้เนี่ยคือเป็นบริษัทยังไงแล้วทำหน้าที่อะไรนะคะชื่อเต็มๆของบริษัทเช็คเปล่าเหล่านี้นะคะก็คือเขาชื่อว่า Special Purpose Acquisition Company นะคะหรือเรียกกันว่าสั้นๆว่า SPAC บริษัทนี้นะคะคุณรัตพลก็ไม่ต่างจากบริษัท Shell Company นะคะหรือบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะก็คือเป็นการระดมทุนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ไปซื้อบริษัทเอกชนอื่น แล้วก็ทำให้บริษัทเอกชนนั้นนะคะกลายเป็น บริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไปโดยปริยายนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าบริษัท SPAC เนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ไม่มีอะไรเลยนะคะคือพูดง่ายๆก็คือไม่มีหลักทรัพย์เป็นของตนเองไม่ได้มีกิจการนะคะไม่ได้มีผลประกอบการอะไรเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเป็นโครงเฉยๆนะคะเพื่อไปทำหน้าที่เหล่านี้ แล้วก็บริษัท SPAC หรือว่า Blank Check เช็คเปล่าเหล่านี้นะคะก็มักจะมองหาบริษัทเอกชนนะคะที่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ มีแววว่าจะเติบโตได้ดีนะคะแล้วก่อนจะเข้าซื้อเพื่อรวบรวมกิจการนะคะซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บริษัทชนิดนี้นะคะ SPAC เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ระดมทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์นะคะโดยที่ไม่ต้องไปจัดการทำ IPO หรือว่า
อือฮึ
วิธีการระดมทุนที่บริษัทหลายๆบริษัททำกันมาซึ่งมันเป็นการระดมทุนโดยการเสนอขายหุ้นให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกผ่านตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมคะถ้าบริษัทนั้นๆเนี่ยต้องการระดมทุน
อือฮึ
แต่การทำ IPO แบบเดิมเนี่ยนะคะ จะว่าแบบเดิมก็ไม่ถูกก็คือตอนนี้ก็ยังมีการทำกันอยู่การทำ IPO เนี่ยนะคะมันเป็นการทำที่ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรสลับซับซ้อนนะคะแล้วก็ต้องมีการทำรถโชว์นะคะแล้วก็มีหน่วยงานเช่นกลต.ต่างๆเข้ามาดูแลมันยุ่งยากวุ่นวายนะคะแต่ในขณะที่ SPAC เนี่ยนะคะสามารถจดทะเบียนทำได้ง่ายกว่ามากแล้วก็ที่เรียกกันว่า blank check หรือเช็คเปล่าเนี่ยเพราะว่านักลงทุนกลุ่มแรกนะคะเขาก็จะมาระดมทุนกันในบริษัทนี้ แล้วพูดง่ายๆก็คือว่าพอลงทุนกันเสร็จจดทะเบียนเสร็จแล้วจากนั้นก็เอาเงินก้อนนี้นะคะไปหาซื้อบริษัทเอกชน
อืม
ได้ตามที่ต้องการเขาก็เหมือนกับว่าให้เงินไปแล้วนะเธออยากไปหาซื้อบริษัทเอกชนไหนก็หาซื้อได้เลยถึงเรียกกันว่า blank check หรือเช็คเปล่าเนี่ยนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าปีที่แล้วนะคะมีการทำ IPO ไปทั้งหมด 194 IPO นะคะแล้วก็ระดมทุนได้ 67,000 ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของปี IPO นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปรากฏว่าตัว SPAC เนี่ยนะคะสามารถระดมทุนได้ใกล้เคียงกันเลยนะคะคือถึง 64,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีบริษัทดังๆนะคะที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ผ่าน SPAC เหล่านี้มาแล้วซึ่งก็คือเช่นบริษัท Virgin Galactic นะคะของอภิมหาเศรษฐีริชาร์ดแบรนสันนะคะหรือบริษัท DraftKings นะคะซึ่งเป็นธุรกิจพนันกีฬาออนไลน์
อืม
ก็เข้าตลาดหลักทรัพย์เช่นนี้เช่นกันนะคะแล้ว อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทำให้บริษัทเช็คเปล่าเหล่านี้นะคะเป็นที่น่าสนใจก็คือว่าบริษัท SPAC เนี่ยนะคะมักจะได้นักลงทุนกลุ่มแรกๆเนี่ยนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงในแง่มีความเก่งกาจในด้านการลงทุนนะคะมีชื่อเสียงที่เป็นเซเลบริตี้เช่นเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นดาราที่มีชื่อเสียงหรือเป็นอดีตนักการเมืองนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากชื่อของริชาร์ดแบรนสันที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะคะเจ้าของ Virgin Galactic เนี่ยยังมีนักกีฬาชื่อดังอย่างคอลินแคสเปอร์นิกด้วยนะคะที่มี SPAC ของตัวเองมูลค่า250ล้านดอลลาร์นะคะเป็นของตัวเองนะคะซึ่งชื่อของคนดังเหล่านี้ก็ทำให้ SPAC เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หอมหวนน่าเข้าไปดูน่าเข้าไปลงทุนนะคะแล้วคือตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆของ SPAC หรือบริษัทเช็คเปล่าในสหรัฐนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะมันได้เริ่มลามไปทั่วโลกแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็คือเข้าไปที่ยุโรปแล้วซึ่งที่ผ่านมายุโรปคือไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมากในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่ะมีข่าวมาแล้วนะคะว่า อภิมหาเศรษฐีอันดับ4ของโลกนะคะเบอร์นาร์ดอาร์โนลด์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเจ้าของของ LVMH เจ้าของแบรนด์หรูอย่างหลุยส์วิตตองเนี่ยนะคะก็กำลังจะเข้า ก่อตั้งบริษัท SPAC เนี่ยนะคะร่วมกับมหาเศรษฐีคนอื่นๆในยุโรปนะคะเพื่อจะไปซื้อและรวบรวมกิจการด้านนวัตกรรมนะคะส่วนใกล้บ้านเรานะคะรายงานก็มีข่าวมาแล้วว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีข่าวว่ากำลังดูอยู่ว่าจะให้ SPAC เนี่ยเข้าในตลาดหลักทรัพย์ได้หรือไม่แล้วก็ The Economist นะคะยังรายงานด้วยว่า SPAC เนี่ยนะคะอาจจะมีการทำให้บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ของเอเชียอย่าง Gojek นะคะแล้วก็ Tokopedia เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ในนิวยอร์กด้วยเช่นกันโดยที่ไม่ต้องทำ
อืม
IPO นะคะซึ่งปีนี้หลายคนก็กำลังจับตาดูกันนะคะว่า SPAC เนี่ยจะสามารถทำได้ดีเท่าปีที่แล้วไหมแล้วก็จะสามารถแซงหน้า IPO ซึ่งเป็นวิธีระดมทุนของบริษัทแบบเดิมๆได้ไหมค่ะ
น่าสนใจมากนะครับ จะติดตามต่อไปเลยว่า SPAC แล้วจะมีคนดังคนไหนนะที่ตั้งกองทุนแบบนี้อีกบ้างครับส่งท้ายวันนี้สั้นๆไม่ทราบว่าคุณนพรัตน์สามารถที่จะสรุปความ กิจกรรมของราชวงศ์อังกฤษที่เป็นข่าวล่าสุดได้อย่างกระชับกระชับได้ไหมครับวันนี้
ได้เลยครับสั้นๆแถลงการจากพระราชวังบักกิงแฮมออกมาในวันศุกร์ตามเวลาอังกฤษยืนยันครับว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์จะไม่กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปหลังจากใช้เวลาทบทวนสถานการณ์ตัวเอง1ปีก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ประกาศว่าจะขอถอยห่างจากราชวงศ์เพื่อจะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆแต่เงียบแค่ไหนไม่ทราบเพราะว่าจะมีรายการ Netflix จะมีการผลิตรายการกับโอปราห์วินฟรีเร็วนี้ตอนนี้คือเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการโดย สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธก็ออกมายืนยันนะครับว่าพระราชนัดดาจะไม่ทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์อีกต่อไปก็แม้ว่าทางแถลงการจะบอกว่ารู้สึกเสียใจทุกคนในราชวงศ์เสียใจแต่ทุกคนก็ยังรักทั้ง Duchess ดยุคและ Duchess แห่งซัสเซ็กซ์อยู่นะครับก็เป็นการยืนยันครั้งล่าสุดว่าทั้งคู่จะขอเป็นสามัญชนหากินตามปกติไม่กลับไปช่วยงานในราชวงศ์อีกแล้วครับ
ครับเอาละครับครบถ้วนกระบวนความวันนี้นะครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA ครับท่านสามารถติดตามเราได้ทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะครับรวมทั้งเว็บไซต์ voathai.com ครับวันนี้พวกเรา4คนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ